บ้านสวนพีระมิด เป็นที่สถิต ปวงเทพเทวา กุศลและบุญนำพาคนที่ได้มา หมดเวรสิ้นกรรม อาจารย์อุบลสื่อสวรรค์ได้มาสร้างสรรค์ให้เป็นแดนธรรม เพียงสารภาพบาปเวรกรรมที่เคยกระทำร้ายแล้วติดตัว ไม่มีใครหลอกในโลกนี้ที่เป็นคนดี ดีไปทั้งตัว ยอมรับโดยไม่เกรงกลัวที่เคยทำชั่ว เอ่ยปากบอกมา เพื่อขออโหสิกรรม ให้ทานด้วยธรรมเลิศล้ำนักหนา ปาฏิหาริย์เกิดพลันทันตาแก่ผู้ศรัทธาบ้านสวนพีระมิด บ้านสวนพีระมิด เป็นที่สถิต ปวงเทพเทวา กุศลและบุญนำพาคนที่ได้มา หมดเวรสิ้นกรรม อาจารย์อุบลสื่อสวรรค์ ได้มาสร้างสรรค์ให้เป็นแดนธรรม เพียงสารภาพบาปเวรกรรมที่เคยกระทำร้ายแล้วติดตัว ไม่มีใครหลอกในโลกนี้ที่เป็นคนดี ดีไปทั้ง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยไปแจกไป
ยอมรับโดยไม่เกรงกลัว
และบ้านสวนพีระมิดนะคะ
ที่เคยทำชั่ว
ค่ะวันนี้บ้านสวนพีระมิดของเราก็ได้รับเกียรติจากเซ็นเตอร์จังหวัดยะลานะคะซึ่งมาเยี่ยมชมบ้านสวนพีระมิดเป็นครั้งที่สองนะคะก่อนอื่นสวัสดีคุณหงก่อน
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณหงมาครั้งนี้ครั้งที่สองแล้ว
ค่ะ ครั้งที่สองค่ะ
แต่ที่จริงรู้จักกันมานานแล้ว
ค่ะ
เป็นปียังเนี่ย
สองปีกว่าแล้วค่ะอาจารย์
สองปีกว่าแล้ว
ค่ะ
เลิกกลัวอาจารย์แล้วยังจ๊ะ
เลิกแล้วค่ะ
ครั้งแรกเป็นยังไง
ก็ก็กลัวหน่อยค่ะอาจารย์
กลัวหน่อยหรือกลัวมาก
ก็มากอยู่
นะคะ เดี๋ยวก่อน
<laughs> ด้วยน้ำเสียงอะค่ะ
ค่ะ ครั้งนี้เนี่ย จะมาเข้าค่ายก็ไม่ได้เข้านะคะ อยู่ดีๆก็มา ไม่มีปี่มีขลุ่ยเลย
ค่ะ ค่ะ
มาทำอะไรจ๊ะ
มาเหรอเจ้าจิตมันอยากให้มาก็เลยต้องมา
มีอะไรที่ที่เป็นพิเศษหรือเปล่าที่มาครั้งเนี้ย
บอกไม่ถูก พิเศษก็คิดว่าพอดีว่าคิดว่าตรงวันเกิดด้วยอะค่ะอาจารย์
เมื่อไหร่คะวันเกิด
พรุ่งนี้แล้วค่ะยี่สิบเอ็ด
วันที่ยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
อุ้ย Happy Birthday
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ให้มีความสุขความเจริญ
ค่ะ
ทั้งทางโลกและทางธรรม
<laughs> ก็หนูก็คิดว่ามาก็มาช่วยบุญที่นี่ดีกว่า ในวันเกิดอะไรของตัวเองก็เลย
โอ้ อนุโมทนาบุญนะคะ
ก็เลยมาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ใส่เสื้อบ้านสวนพีระมิดด้วย
ค่ะ ใช่เลยค่ะ
เหมาไปกี่โหลคะ
<laughs> โหลกับอีกอีกอีกครึ่งหนึ่งไหม
คุณหงซื้อไปทำไมเยอะแยะเสื้อ
ยี่สิบไหม ก็หนูก็คิดว่าจะซื้อไปแจกเพื่อนๆนะคะ
แจกเพื่อนๆเลยเหรอ
ค่ะ แจก
สรุปแล้วกี่ตัวคะ
ทั้งหมดสิบแปดตัวค่ะ
สิบแปดตัว ถามจริงใส่แล้วมันรู้สึกอะไรบ้าง
จากเมื่อวานนะคะ ที่หนูไม่ได้ใส่อ่ะ
ค่ะ
หนูมาแบบมึนๆหัวอะไรอย่างเงี้ย แต่รู้สึกว่าเช้านี้หนูใส่แล้วมันไม่มีอาการมึนหัวไงคะ
ค่ะ ถามจริง
จริง เมื่อเมื่อวานหนูยังแบบรู้สึกไม่ค่อยสบายตัวค่ะ
ค่ะ
แต่วันนี้รู้สึกมันสบายสบายอะค่ะ หลับดีกว่าวันแรก คืนแรก
คืนแรกไม่ได้ใส่
คืนแรกนี้ไม่ได้ใส่อะค่ะ หนูไม่ยังไม่ได้ซื้อไงคะ
<laughs> ถามจริงมานี่จะมาซื้อเสื้อเห็นบอก
ตั้งใจมาซื้อเสื้อด้วย ตั้งใจมาก
นี่มันไม่ใช่ใกล้ๆนะจ๊ะ จากยะลามานครนายกเนี่ย
ก็อาจารย์บอกว่าต้องมารับด้วยมือไง
จริงๆแล้วสฟิงค์อ่ะต้องมารับจากมือเลยนะคะ แต่เสื้อเนี่ยสามารถส่งให้
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แต่ส่งตรงไม่ต้องไปเผื่อคนอื่นนะคะ
อ๋อ
สมมติคุณหงจะซื้อเงี้ย คุณหงก็ซื้อให้ตัวเองให้ครอบครัวได้
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
นะคะ
หนูก็กะว่าจะเอาไปฝากพ่อกับแม่ด้วยไง พ่อกับแม่ให้พี่ให้น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ย สงสารไม่ใช่อะไรหรอก มันแพง
ทำไมคะ <laughs> ไม่เป็นไรอะค่ะ หนูให้ด้วยใจไงส่วนใหญ่หนูมาก็เพราะใจอยู่แล้วหนูใจก็ต้องเต็มร้อยอะหนูหนูคือหนูเป็นคนที่แบบว่าคิดอะไรก็อย่างนั้นเลยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หนูจะไม่เปลี่ยนแปลงไงอย่างเช่นหนูมาที่นี่ก็อยากมาก็คือมาต้องมา
ค่ะ อืม ค่ะทราบค่ะพอซื้อเสื้อก็ไม่เอาตังค์ทอนอีก
ในในอย่างเงี้ย
เมื่อคืนทอนให้ก็ไม่เอา และที่สำคัญ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะ
นะคะ เนี่ยอยากจะเรียนให้ท่านผู้ชมทราบว่าคุณหงเนี่ยได้สร้างบุญที่ยิ่งใหญ่กับบ้านสวนpyramid
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ที่จริงก็ทำบุญด้วยปัจจัยมาตลอดนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่เมื่อล่าสุดเนี่ยจากการเป็น center มาสองปีกว่าเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เอ่อออเดอร์ล่าสุดที่คุณหงสั่งซื้อของมา
ค่ะ
คุณหงบอกว่าอาจารย์คะหนูขอไม่รับส่วนลดนะคะ หนูขอเอาเงินทั้งหมดที่หนูจะได้เนี่ย ช่วยอาจารย์
ค่ะ
สร้างอะไรต่อมีอะไร
ค่ะ
นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย คุณหงรู้ไหมว่า
ค่ะ
คนที่คนส่วนใหญ่อะ เขาทำการค้าอะไรเขาอยากจะได้กำไรเยอะๆใช่ไหมคะแต่คุณหงเนี่ยขอคืนกำไรส่วนนี้ให้อาจารย์ เพราะอะไรคะ
หนูคิดว่าหนู หนูอยากช่วยอาจารย์มากกว่านี้แต่ว่าหนูไม่ค่อยมีอะค่ะอาจารย์แล้วก็ หนูทำได้ทำเท่าที่หนูทำได้ค่ะอาจารย์
ซึ่งจริงๆอาจารย์อยากจะให้คุณหงเก็บส่วนนี้ไว้เป็นค่าใช้จ่ายเป็น เอ่อเป็นกำไรที่ควรจะได้
ค่ะ
นะคะ แต่คุณหงกลับบอกว่าไม่เอาหนูโอนเงินมาแล้วแหละอาจารย์จะมาห้ามหนูห้ามไม่ทันแล้ว
ค่ะ
อาจารย์ขออนุโมทนาก่อนนะคะ
ค่ะ
แต่อยากให้คุณหงอะเก็บไว้ใช้
มันน้ำตาไหลเองอาจารย์ หนูไม่รู้ทำไมมันไหลเอง เพราะอาจจะเป็นว่าจิตหนูหนูตั้งใจแบบนี้นะคะว่าหนูจะไม่รับเลยอะค่ะ
ค่ะ
ก็หนูทำเท่าที่หนูทำได้อาจารย์เพราะว่าถ้าหนูมีเงินหนูก็บอกแล้วว่าหนูจะ เอามา ช่วยตรงนี้อะค่ะ แล้วหนูมีเท่านี้หนูก็ให้ได้เท่านี้อะค่ะหนูก็ หนูรู้สึกว่าหนูก็ มีความสุขอาจารย์
ให้ให้ครั้งละเก้าสิบเก้าบาทก็พอแล้ว <laughs> นะคะแต่เนี่ยให้เยอะมากเพราะว่าคุณหงสั่งซื้อของครั้งนึงก็เยอะแสดงว่าขายเยอะสิคะขายดี
ค่ะ ก็ ก็ขายได้อะค่ะขายได้แต่หนูก็อย่างที่บอกว่าจิตหนูแบบอยากจะช่วยอะค่ะช่วยตรงนี้หนูก็เลยคิดว่าหนูพอแล้วอะค่ะในความรู้สึกของหนูหนูคิดว่าพอแล้วอะค่ะ
ค่ะ ถึงแม้จะรู้สึกว่าเราไม่ได้รวยแต่พอ
ไม่รวยค่ะพอแล้วค่ะ ในความรู้สึกหนูคิดว่าชีวิตคนเราชีวิตคนเราก็แค่นี้อะค่ะ
อนุโมทนาด้วยค่ะ สิ่งของที่ทุกท่านได้นำมาทำบุญกับบ้านสวนพีระมิดอาจารย์อุบลเนี่ยจะแปลงทานของท่านให้เป็นสังฆทานวิหารทานและธรรมทานทั้งหมดนะคะ ขออานิสงส์ที่ท่านได้นำสิ่งของทั้งหมดมานะคะด้วยใจที่บริสุทธิ์วัตถุทานของท่านบริสุทธิ์แล้วก็มาทำบุญถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งถือเป็นเนื้อนาบุญที่บริสุทธิ์และก็ประเสริฐสุดนะคะขอให้บุญส่งผลนะคะท่านที่มีทุกข์อยู่ก็ให้พ้นทุกข์ที่มีสุขอยู่แล้วให้สุขยิ่งขึ้นไปที่ยากจนก็ขอให้ร่ำรวยมีหนี้ก็ขอให้หมดหนี้นะคะที่เจ็บป่วยก็ขอให้หายนะคะที่มีทุกข์มีความผิดหวังไรนะคะก็ขอให้กลับมามีความสุขสมหวังนะคะดังที่ท่านตั้งใจทุกประการสาธุ คราวหน้าที่มีการเข้าค่ายเนี่ยวันที่ สิบสี่ สิบห้า เดือนสิงหาเนี่ยเข้าค่ายหนีอุปสรรคแล้วก็ สร้างพระชำระหนี้สงฆ์เนี่ยนะคะก็เพราะว่า คนเราเนี่ยทำผิดทำพลาด เรื่องหนี้สงฆ์เยอะมาก โดยที่ไม่รู้เท่า ไม่รู้เท่าไม่ถึงการตัวอาจารย์อุบลด้วยนะคะมีใครเคยเอาของจากวัดกลับบ้านมั่ง ยกมือ เอาอาหารกลับบ้านใช่ไหมเอาใครเอาอาหารวัดกลับบ้านยกมือ อ่านี่แหละหลวงพ่อให้ใช่ไหมจ๊ะหลวงพ่อนี่เป็นเจ้าวาดเหรอจ๊ะ
ก็ใครอยากหยิบ
หลวงพ่อบอกใครอยากหยิบก็หยิบ นะคะแล้วถามว่าถ้าคุณไม่เอาอาหารจากวัดกลับมาบ้านเนี่ยคุณอดตายไหม ไม่อดตาย
แต่นึกถึงคนที่บ้าน
นึกถึงคนที่บ้านอดตายเหรอคะ
ไม่ใช่อยากให้เขากินของอร่อย
อยากให้เขากินของอร่อยแล้วของอร่อยเนี้ยเราหาที่อื่นได้ไหม ได้
แต่ในเมื่อมันมีแล้ว
แต่ แต่เรางกยอมรับไหม เราชอบของฟรีใช่ไหม โดยที่เราไม่รู้ว่าเราได้เอาขาแหย่ไปนรกแล้ว
ก็ก็เราทำไปแล้วเราทำของเราไปแล้วแล้วเราเอาของคนอื่นอย่างนี้
จ้า ก็นี่เราคิดของเราเองไงคราวนี้ตั้งใจฟังนะ